สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้ออกประกาศพายุฤดูร้อน ฉบับที่ สิบสาม เตือน ห้าสิบแปด จังหวัดเตรียมรับมือพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ วันนี้ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่ สิบสาม โดยระบุว่า ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นหลายพื้นที่ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน และระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะครับ อ่ะ หนึ่งนะครับ ในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง รวมถึงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ มีดังนี้นะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด